สวัสดีเจ้า พ่อแม่พี่น้องที่รับฟังรายการเสียงตามสายจากทางเทศบาลตำบลบ้านกลางทุกๆท่านนะเจ้า เจ้านี้เสียงตามสายจากทางเทศบาลมาส่งกระจายเสียงในวันจันทร์ที่ เก้า เดือนกันยายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้ตรงกับแฮมเจ็ดค่ำเดือนสิบสองเหนือนะเจ้า เจ้านี้ก็ คงบ่เสียเวลาดีกว่านะเจ้าเอาข่าวสารที่ น่าสนใจนะเจ้ามาฝากให้กับพ่อแม่พี่น้องได้รับทราบกันโดยเฉพาะเรื่องของลักษณะอากาศนะเจ้าตอนนี้ ทางกรมอุตุนิยมวิทยารวมถึงหลายๆหน่วยงานก็ได้ออกมาประกาศเตือนพี่น้องประชาชนนะเจ้าในเรื่องของพายุนะเจ้าพายุยางินะเจ้า โดยทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้มีการประกาศเมื่อ มะแลงนะเจ้าของตะวาวันที่แปดกันยายนนะเจ้าเป็นประกาศ ฉบับที่ยี่สิบเอ็ดนะเจ้า เรื่องของพายุยางินะเจ้าเปิ้นได้มีการอัปเดตข้อมูลนะเจ้าว่าพายุโซนร้อนยางิ บริเวณ เมือง ของทางประเทศเวียดนามนะเจ้าบริเวณเมืองอู่เทออีหรือเปล่าเนี่ยบ่แน่ใจนะเจ้า เปิ้นได้อ่อนกำลังลงนะเจ้าพอเข้าเวียดนามปุ๊บพายุก็อ่อนกำลังลงเป็นพายุดีเปรสชันแล้วนะเจ้า แล้วก็เมื่อเวลาตอนสี่โมงแลงนะเจ้าของตะวา มีศูนย์กลางอยู่ที่ละติจูด ยี่สิบเอ็ดจุดห้า องศาเหนือลองติจูด หนึ่งร้อยสี่จุดห้า องศาตะวันออกนะเจ้ามีความไวของลมนะเจ้าสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณที่ ห้าจุดห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะจ๊ะพายุพายุนี้ก็กำลังเคลื่อนตัวมาทางทิศเหนือนะจ๊ะค่อนมาทาง ตะวันตกเล็กน้อยนะอย่างจ๊าๆนะจ๊ะคาดว่าจะอ่อนกำลังลงนะจ๊ะเป็น หย่อมความกดอากาศต่ำนะจ๊ะกำลังแฮง ในระยะต่อไปนะเจ้าลักษณะจีอี้ก็จะทำให้ ภาคเหนือนะจ๊ะภาคเหนือเฮาภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โดยเฉพาะตรงช่วงตอนบนนะเจ้ามีฝนตกหนักถึงหนักมากนะเจ้า ก็จะอาจจะมีลมกระโชกแรงบางแห่งตวยนะเจ้าดังนั้น มรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะเจ้าที่ก็ยัง ปกคลุมนะเจ้า ที่ทาง ด้านทะเลอันดามันนะเจ้าก็ มีเข้ามาเหมือนกันกำลังก็ค่อนข้างแรงก็ทำให้ประเทศไทยเฮานะเจ้า ได้รับผลกระทบดังกล่าวนะเจ้า ก็ขอให้ประชาชนนะเจ้าได้ติดตามข่าวสารของทางกรมอุตุนิยมวิทยานะเจ้า ซึ่งถ้าเราได้หันพายุนะเจ้า ความรุนแรงของพายุอย่างนี้นี่ก็ถือว่า รุนแรงพอสมควรเหมือนกันนะเจ้า ได้เห็นภาพข่าวใน สื่อต่างๆนะเจ้า พอขึ้นแถวประเทศจีนบริเวณเกาะไหหลำนั่นก็ทำให้บ้านเรือนต้นมงต้นไม้อย่างได้รับความเสียหายนะเจ้า รวมถึงทางประเทศเวียดนามตวยนะเจ้า พอมาถึงไทยเฮาก็ความแรงของพายุนี้ก็ลดลงไปนะเจ้า ก็ คาดว่าภายในอาทิตย์นี้นะเจ้า เรื่องของสภาพอากาศฝนฟ้าก็จะตกกันค่อนข้างหนักนะเจ้า ถ้าดูจากการพยากรณ์อากาศนะเจ้า โดยภาคเหนือเฮาก็คาดว่าน่าจะมีฝนอยู่ที่ประมาณ ร้อยละสี่สิบนะเจ้า ใน ในวัน วันนี้นะเจ้าจะมีฝนประมาณร้อยละสี่สิบเนาะ และหลังจากนั้นเราก็คงต้องติดตามต่อไปว่าปริมาณฝนจะหนักจะน้อยมอกใดนะเจ้า ก็อันนี้ก็เรื่องของพายุที่เกิดขึ้นมานะเจ้า เกิดจากสภาพอากาศนะเจ้า แล้วก็ทางกรมอุตุนิยมวิทยาเปิ้นก็คาดว่า บ้านเฮานะเจ้า ถ้าบ่เจอพายุแหมก็จะมีร่องมรสุมเข้ามานะเจ้า ร่องมรสุมก็จะทำให้ฝนตกหนักเหมือนกันนะเจ้า อันนี้ก็ท่านใดอยากจะติดตามข่าวสารของทางกรมอุตุวิทย เอ่อ กรมอุตุนิยมวิทยาก็เข้าไปได้ที่เพจ Facebook ชื่อว่ากรมอุตุนิยมวิทยานะเจ้า และท่านก็จะได้หัน เรื่องของ สภาพอากาศนะเจ้า มาถึงข่าวสารของทางเทศบาลตำบลบ้านกลางเฮานะเจ้า ในช่วงนี้ก็มีข่าวหลายข่าวที่น่าสนใจนะเจ้า เมื่อช่วงวัน วันที่สองที่สามนะเจ้า ที่สองถึงห้ากันยายนเนาะ ทางโรงเรียนบ้านกลางเฮานะเจ้า โรงเรียนเทศบาลหนึ่งบ้านกลางเฮาได้เข้าร่วมในการแข่งขันทักษะวิชาการและก็งานมหกรรมการแข่งขันทักษะวิชาการระดับประเทศที่จังหวัดเชียงราย ก็ มีอยู่สามรายการที่เฮาได้เข้าร่วมการแข่งขันนะเจ้า ผลสรุปจากการแข่งขันก็คือเฮาได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทองการประกวดแข่งขันกล่าวสุนทรพจน์ภาษาไทยระดับชั้น ป สี่ถึงป หกนะเจ้า แล้วก็เหรียญทองการประกวดแข่งขันฮูลาฮูป ประเภทระดับปฐมวัย แล้วก็เรื่องของการ เข้าร่วมการแข่งขันในการตอบปัญหาคุณธรรม ของม หนึ่งถึงช่วงม หนึ่งถึงม สามก็ได้ลำดับที่เจ็ดนะเจ้า แล้วก็ยังมีการแข่งขัน รถถีบขาไถนะเจ้าที่ ช่วง ศุกร์เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานะเจ้า ทางเทศบาลเฮาก็มีน้องๆนักเรียนของโรงเรียน เทศบาลหนึ่งบ้านกลางเฮานะเจ้า เข้าร่วมในการแข่งขัน จักรยานขาไถเฉลิมพระเกียรตินะเจ้า ที่จังหวัดสมุทรปราการนะเจ้า มี รุ่นอายุหกปีกับรุ่นรุ่นอายุหกปีประเภทชายและก็ประเภทหญิงนะเจ้าก็ การแข่งขันจะมีถึงในมีถึงตะวานะเจ้าแล้วก็ผลการแข่งขันจะเป็นจะได้ละอ่อนเฮาจะได้รับรางวัลอะหยังก่อนะเจ้าเดี๋ยวก็จะได้นำมาประชาสัมพันธ์ให้กับพ่อแม่พี่น้องได้รับทราบกันในโอกาสต่อไปนะเจ้า มาถึงข่าวแหมข่าวหนึ่งนะเจ้า เรื่องของ รางวัลแหมแล้วนะเจ้ารางวัลที่ทางเทศบาลตำบลบ้านกลางเฮาจะเข้ารับนะเจ้าโดยท่านรองชาตรีสุริยจักรจะได้เดินทางไปรับรางวัลนะเจ้าก็คืออ่า รางวัลเครือข่ายพื้นที่สีขาวต้นแบบในการป้องกันและเฝ้าระวังการทุจริตนะเจ้าจาก สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐหรือว่าชื่อย่อเปิ้นก็คือปปทนะเจ้าปปททหารเนี่ยนะเจ้า เปิ้นก็ได้ มอบรางวัล เครือข่ายดีเด่นนะเจ้าคือกับทางเทศบาลตำบลบ้านกลางเฮานะเจ้าโดยท่านรองชาตรีก็จะได้ไปรับ รางวัลนี้นะเจ้าที่ จังหวัดนนทบุรีในวันที่สิบเอ็ดกันยายนนะเจ้า ก็เป็นแหมหนึ่งรางวัลที่ เฮาได้รับมาจากหน่วยงานที่เปิ้นจัดขึ้นนะเจ้าซึ่ง รางวัลนี้เปิ้นเปิ้นมอบให้กับทางท้องถิ่นนะเจ้าเป็นการ สร้างแล้วก็พัฒนา <coughs> พัฒนาเพิ่มประสิทธิภาพเครือข่ายภาคประชาสังคมนะเจ้าให้เข้ามามีบทบาทแล้วก็มีส่วนร่วมในการ เฝ้าระวังนะเจ้าแจ้งเบาะแสการทุจริตแล้วก็บูรณาการกับเครือข่ายเพื่อขยายผลในเรื่องของการเฝ้าระวังการป้องกันการทุจริตไปสู่พื้นที่ทั่วประเทศนะเจ้า อันนี้ก็เป็นแถมเรื่องรางวัลที่เฮาภาคภูมิใจกันนะเจ้า มาถึง ข่าวในส่วนของ ข่าวจากทางสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะเจ้าเปิ้นได้แจ้งมาในเรื่องของการ ทำบัตรนะเจ้าออกบัตรประจำตัวคนพิการด้วยระบบออนไลน์นะเจ้าแบบแบบใหม่นะเจ้าแล้วก็ได้แจ้งหยุดการให้บริการการออกบัตรประจำตัวคนพิการณโรงพยาบาลลำพูนนะเจ้า รายละเอียดก็คือเอ่อ ท่านที่ เป็นผู้พิการนะเจ้าเป็นผู้พิการหรือว่าเป็นญาติของคนพิการอันนี้ท่านก็ต้องฟังรายละเอียดดูนะเจ้าว่าตอนนี้แนวทางการออกบัตรประจำตัวคนพิการเปิ้นสามารถออกด้วยระบบออนไลน์นะเจ้า ออนไลน์ท่านก็สามารถไป ขอรับบริการได้นะเจ้า ที่ทางสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะเจ้า แล้วก็เรื่องของการให้บริการกับทาง พี่น้องที่จะทำบัตรนั้นนะเจ้าก็ได้มีการ แจ้งหยุดนะเจ้า เปิ้นหยุดการให้บริการออกบัตรประจำตัวคนพิการหน้าโรงพยาบาลลำพูนตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมที่ผ่านมานะเจ้า เนื่องจากว่า ระบบการออกบัตรประจำตัวคนพิการอยู่ในช่วงของการปรับปรุงนะเจ้า ในส่วนของทางสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ก็ยังให้บริการออกบัตรประจำตัวคนพิการได้ตามปกตินะเจ้า ดังนั้นก็ถ้าหากว่า ท่านจะต้องทำบัตรนะเจ้า อ่า อาจจะต้อง รอรูปแบบที่เปิ้นให้บริการนะเจ้าอย่างเต็มรูปแบบเนาะ เอ่อ อันนี้ท่านสามารถเข้าไป ยื่นคำขอนะเจ้า ยื่นคำขอแล้วก็ อ่า การให้บริการออกบัตรประจำตัวคนพิการด้วยระบบออนไลน์นะเจ้า สามารถเข้าไปได้นะเจ้าที่ระบบของ อ่า ไทยดีนะเจ้า ระบบไทยดีของกรมการปกครองนะเจ้า แล้วก็เปิ้นจะมีแหมแพลตฟอร์มหนึ่งในการตรวจประเมินแล้วก็ออกเอกสารรับรองความพิการแบบอิเล็กทรอนิกส์ของทางกรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุขนะเจ้า อันนี้ก็เป็นแหมรูปแบบหนึ่งนะเจ้าที่ก็เอามาให้บริการสำหรับท่านที่บ่สะดวกในการเดินทางไปขอรับบริการจากหน่วยงานภาครัฐนะเจ้า โดยการนำระบบนะเจ้า ระบบ อ่า ออนไลน์นะเจ้า การยื่นแบบออนไลน์มาใจนะเจ้า อันนี้ก็แจ้งให้กับท่านที่เป็นผู้พิการแล้วก็ญาติของผู้พิการได้รับทราบกันนะเจ้า อ่า ในสัปดาห์นี้จังหวัดลำพูนเฮามี กิจกรรมนะเจ้าที่วัดพระธาตุ อ่า งานสลากพัดหรือว่างานสลากย้อมหนึ่งเดียวในโลกที่จังหวัดลำพูนจะเริ่มในช่วงของวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบเจ็ด กันยายนนี้นะเจ้า ในวันที่ สิบเอ็ด ก็จะมีการประกวดต้นสลากย้อมสูงบ่ต่ำกว่า สิบสอง เมตร สิบห้า เมตรนะเจ้า มีพิธีเปิดในวันที่ สิบเอ็ด เหมือนกันเวลา หกโมงแลงนะเจ้า อ่า แล้วก็มีการ แสดงนะเจ้า แต้มสลากด้วยแสงสีนะเจ้า วันที่ สิบหก ก็จะเป็นกิจกรรมแห่ต้นสลากนะเจ้า สูง แปด เมตร สูง ห้า เมตร สูง สาม เมตรนะเจ้า แล้วก็วันที่ สิบเจ็ด เป็นวันงานเนาะ ก็จะมี อ่า กิจกรรมตานสลากพัดกันตั้งแต่ช่วงเช้านะเจ้า ช่วงเช้า เจ็ดโมงก็ทำบุญตักบาตร แปดโมงคณะศรัทธา อ่า ที่จะมาถวายสลากย้อมสลากทั่วไปก็นำเส้นมาฮอมกันที่บนวิหารหลวงนะเจ้า หลังจากนั้นก็จะมีพิธีถวายเส้นสลากแด่พระภิกษุสามเณรที่มาร่วมงาน อ่า สิบเอ็ดโมงถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์นะเจ้าที่ อ่า รับนิมนต์มานะเจ้า เวลาเที่ยงเกิ่งจะ อ่า ทางพระสงฆ์ที่ได้รับเส้นสลากเปิ้นก็จะเดินออกหาต้นสลากนะเจ้าที่ได้จารึกไว้ในเส้นสลากก็คาดว่ากิจกรรมจะเสร็จสิ้นกันในเวลาประมาณบ่ายสามโมงนะเจ้า ก็อันนี้เชิญชวนพี่น้องนะเจ้าไปแอ่วนะเจ้าไปถ่ายรูปไปเช็คอินไปเผยแพร่ให้คนต่างจังหวัดเปิ้นได้หันประเพณีที่ดีงามของเฮานะเจ้าหนึ่งปีก็จะมีเตื้อหนึ่งนะเจ้าก็เป็นการทำบุญให้กับญาติพี่น้องที่เปิ้นล่วงลับไปแล้วเปิ้นฮ้องว่าตานการตางสลากภัตนะเจ้าถ้าอู้กันภาษาชาวบ้านก็เพราะว่าตานหาผีตายเอ้นะเจ้าอันนี้ก็เรื่องของการอ่ากตเวทิตาคุณกับบิดามารดาญาติพี่น้องผู้ที่ล่วงลับเนาะเฮาก็มาร่วมทำบุญกันปีหนึ่งก็จะมีเหตุเตื้อหนึ่งนะเจ้า อ่าย้ำแหมกำหนึ่งช่วงงานวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ด นะเจ้าที่วัดพระธาตุหริภุญชัยเจ้า อ่ามาถึงแหมงานหนึ่งนะเจ้าเป็นงานบุญของทางอ่าคณะสงฆ์ตำบลบ้านกลางเฮานะเจ้าที่จะได้จัดโครงการธรรมสัญจรเพื่อความปรองดองสมานฉันท์เป็นวัดสุดท้ายเป็นเตื้อสุดท้ายของพรรษานี้แล้วนะเจ้า วันอังคารที่สิบกันยายนนี้นะเจ้าจะมีโครงการธรรมสัญจรที่วัดของคำนะเจ้าวันอังคารที่สิบนี้นะเจ้าเริ่มตั้งแต่เวลา หกโมงแลงเป็นต้นไปนะเจ้าก็เชิญชวนพี่น้องพุทธศาสนิกชนเข้าร่วมรับฟังพระธรรมเทศนานะเจ้าร่วมในโครงการธรรมสัญจรเพื่อความปรองดองสมานฉันท์ตามโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้าประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ เจ็ดสิบสอง พรรษาด้วยกันนะเจ้า ก็วันนี้ข่าวสารต่างๆเอามาฝากประชาสัมพันธ์ให้กับพ่อแม่พี่น้องก็คิดว่าคงจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะเจ้ามาปะกันได้ใหม่ในวันพุธนะเจ้าเจ็ดเอ่อบ่ใช่เจ็ดโมงแปดโมงนะเจ้าหลังเคารพธงชาติแปดโมงเช้านะเจ้าปะกันได้ใหม่ ในเวลาเดิมนะเจ้าวันนี้ข้าเจ้าพิมพ์ผกาต้นแก้วทำหน้าที่ผู้ประกาศลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนนะเจ้าวันนี้สวัสดีเจ้า